ค่ะ JK โนนำเสนอที่ดินพร้อมกับบ้านพักนะคะ หลังนี้เลยค่ะทุกท่านเจ้าของยอมขายขาดทุนเลยนะคะ แปลงนี้ค่ะ เพราะว่าทำคนเดียวไม่ไหวค่ะ อายุเยอะแล้วนะคะ ที่พร้อมบ้านปลูกใหม่ขนาดเนื้อที่ 1 ไร่ 1 งานค่ะ ตัวบ้านพักมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ มีระเบียงสำหรับนั่งเล่น แถมแอร์ 1 ตัวค่ะ มีน้ำประปา มีไฟฟ้า มีบ้านเลขที่นะคะ ตั้งอยู่ตำบลปากช่อง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีค่ะ ราคา 850,000 บาทเท่านั้นนะคะ พื้นที่แปลงนี้นะคะ อยู่ติดถนนสองด้านเลยค่ะ อยู่ห่างจากถนนหลักเพียงแค่ 100 เมตรเท่านั้นนะคะ สนใจสามารถติดต่อนัดชมพื้นที่จริงได้ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหน คุยกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ นัดหมายวันเวลาล่วงหน้าและควรเดินทางไปชมพื้นที่จริง พร้อมตรวจสอบเอกสารต่างๆ ให้ชัดเจนก่อนตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ